ความเป็นมาอันน่าภาคภูมิใจของกองบัญชาการกองทัพบก ซึ่งเป็นนกลไกอันสำคัญยิ่งในการควบคุมบังคับบัญชาหน่วยทหารบก ซึ่งมีบทบาทเป็นกำลังหลักในการป้องกันประเทศ โดยแรกเริ่มสามารถย้อนกลับไปในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงวางวิถีพระบรมราโชบาย ปรับปรุงกิจการทหารให้ทันสมัยอย่างสากล ด้วยพระราชหฤทัยที่ปรารถนาให้สยามรัฐสีมาสามารถรอดพ้นจากภัยคุกคาม และธำรงรักษาไว้ซึ่งความผาสุกของอาณาราษฎร โดยการจัดตั้งกรมยุทธนาธิการขึ้นในศาลายุทธนาธิการ ปัจจุบันคือศาลาว่าการกลาโหม เมื่อพุทธศักราช 2430 พร้อมทั้งการจัดตั้งโรงเรียนนายร้อย หรือที่รู้จักกันในนามว่าคาเดตสคูล ณ บริเวณด้านหลังของพระราชวังสราญรมย์ อันเป็นรากฐานเริ่มแรกอันสำคัญของกิจการทหารแบบตะวันตก ส่งผลให้กระทรวงยุทธนาธิการมีสถานะเป็นเพียงกรมยุทธนาธิการ และคงเหลือหน้าที่เฉพาะการบังคับบัญชาทหารบก อันเป็นจุดเริ่มต้นของกองบัญชาการกองทัพบกในหน้าประวัติศาสตร์ของกองทัพบกไทยกรมยุทธนาธิการในฐานะกองบัญชาการกองทัพบกเจริญรุดหน้าอย่างมีนัยยะ ภายหลังจากที่นายพันเอกพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าจีรประวัติวรเดชทรงจัดกรมยุทธนาธิการใหม่ตามแนวคิดแบบตะวันตก โดยจัดตั้งกรมเสนาธิการเป็นฝ่ายอำนวยการในปีพุทธศักราช 2441 มีหน้าที่ตรวจรักษาแบบธรรมเนียมทหาร และบังคับบัญชากรมยุทธนาธิการและโรงเรียนทหารบก ส่งผลให้ในปีพุทธศักราช 2445 มีจำนวนนักเรียนนายร้อยทหารบกเพิ่มมากขึ้น จึงได้มีการสร้างโรงเรียนนายร้อยชั้นมัธยม ณ ถนนราชดำเนินนอก ส่วนโรงเรียนนายร้อยซึ่งมีที่ตั้งอยู่ด้านหลังพระราชวังสราญรมย์เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนนายร้อยชั้นประถมในระหว่างนั้นการก่อสร้างโรงเรียนนายร้อยชั้นมัธยมยังคงดำเนินต่อไปจนแล้วเสร็จ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 5 ได้ทรงประกอบพิธีเปิดโรงเรียนนายร้อยชั้นมัธยมในปีพุทธศักราช 2452 กระทรวงกลาโหมจึงรวมโรงเรียนนายร้อยชั้นประถมและโรงเรียนนายร้อยชั้นมัธยมเข้าเป็นโรงเรียนเดียวกันเป็นโรงเรียนนายร้อยทหารบกในปีพุทธศักราช 2468 ส่วนกรมยุทธศาสตร์ทหารบกเปลี่ยนชื่อเป็นกรมยุทธการทหารบกในปีพุทธศักราช 2470 ในขณะที่กรมยุทธนาธิการได้เปลี่ยนชื่อเป็นกองทัพบกในปีพุทธศักราช 2475 โดยยังคงมีที่ตั้งอยู่ณศาลาว่าการกลาโหมเช่นเดิม จึงเริ่มปรับปรุงการจัดส่วนราชการของกองทัพบกไทยตามแบบกองทัพสหรัฐอเมริกาในปีพุทธศักราช 2491 รวมทั้งเปลี่ยนชื่อโรงเรียนนายร้อยทหารบกเป็นโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 5 ที่ทรงเป็นผู้ก่อกำเนิดโรงเรียนนายร้อย จากนั้นในปีพุทธศักราช 2495 มีการจัดตั้งหน่วยงานขึ้นใหม่ในกองบัญชาการกองทัพบก ประกอบด้วยสำนักงานเลขานุการกองทัพบก กรมกำลังพลทหารบก กรมข่าวทหารบก กรมยุทธการทหารบก กรมส่งกำลังบำรุงทหารบก กรมสารบรรณทหารบก กรมการเงินทหารบก และกรมจเรทหารบก แล้วจัดตั้งสำนักงานปลัดบัญชีทหารบกในปีพุทธศักราช 2500 กองบัญชาการกองทัพบกยังคงมีที่ตั้งอยู่ที่ศาลาว่าการกลาโหมเรื่อยมาหลายทศวรรษตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่ 5 จนกระทั่งเมื่อโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนินนอกได้ย้ายไปสู่ที่ตั้งแห่งใหม่ณตำบลบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกในวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2529 กองทัพบกจึงพิจารณาว่าสมควรใช้โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าณถนนราชดำเนินนอกปรับปรุงเป็นที่ตั้งกองบัญชาการกองทัพบกแห่งใหม่เนื่องจากมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาควบคู่มากับกองทัพบกมาโดยตลอดอีกทั้งยังมีสถานที่กว้างขวางเพียงพอมีที่ตั้งติดถนนสายหลักสำคัญอันมีความสง่างามและมีการคมนาคมสะดวกด้วยเหตุผลนี้จึงได้มีการกระทำพิธีเปิดที่ทำการกองบัญชาการกองทัพบกเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2529 และพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2531 ระหว่างเวลา 8:49 น.ถึง 9:29 น.ตามที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหารได้กำหนดฤกษ์โดยเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2531 และสร้างเสร็จเมื่อ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2535 เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่กองบัญชาการกองทัพบกและเป็นการรำลึกถึงคุณูปการของอดีตผู้บัญชาการทหารบกที่มีต่อกองทัพบก กำแพงอนุสรณ์กองทัพบกเบื้องหน้าของทุกท่านณที่นี้เป็นที่จารึกรายนามและวีรกรรมอันเด็ดเดี่ยวของทหารหาญแห่งกองทัพบกผู้พลีชีพในสมรภูมิต่างๆจึงขอน้อมสักการะดวงวิญญาณของทหารเหล่านั้นด้วยพวงมาลาเพื่อแสดงถึงการเคารพต่อความเสียสละและความกล้าหาญอันเป็นเกียรติยศสูงสุดของทหารทั้งปวง นับตั้งแต่กองบัญชาการกองทัพบกได้ถือกำเนิดขึ้นในนามกรมยุทธนาธิการในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันกิจการทหารของกองทัพบกจึงได้มั่นคงและพัฒนาเจริญก้าวหน้าขึ้นโดยลำดับด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บังคับบัญชาประกอบกับความทุ่มเทสติปัญญาและความสามารถของกำลังพลทุกนายอันนำมาซึ่งความภาคภูมิใจในฐานะบุคลากรที่มีคุณค่าอย่างยิ่งในการเป็นกลไกขับเคลื่อนให้กองทัพบกเป็นกำลังหลักของชาติที่จะธำรงรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติสืบไป